เรียกว่ากับหนังฮ่องกงนี่เราดูกันมาตั้งแต่เด็กเลยเป็นไงบ้างคะความผูกพันกับหนังฮ่องกง
ครับ โอ้ก็เรียกว่าอยู่ในสายเลือดเลยครับเพราะว่าเหมือนเติบโตขึ้นมากับหนังฮ่องกงเพราะหนังฮ่องกงจะมีความบันเทิงในแบบของมันในแบบที่เด็กผู้ชายจะชอบครับทั้งแบบบู๊แอคชั่นก็มีแบบเหมือนแบบ comedy ตลกๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เหมือนหลายๆคนที่เป็นแบบเหมือนดาราฮ่องกงก็จะเป็นไอดอลเราในวัยเด็กครับไม่ว่าจะเป็นหลิวเต๋อหัวเหลียงเฉาเว่ยผู้หญิงฆ่าขยะแตกแม้กระทั่งสายบู๊อย่างแบบหงจิ้นเป่าอะไรเงี้ยครับมันก็เลยสิ่งเหล่านี้มันก็เหมือนหล่อเลี้ยงเราขึ้นมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ผมว่าเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตที่ทำให้เราแบบเหมือนสนใจเรื่องภาพยนตร์ด้วยครับจนทุกวันนี้ก็เลยประกอบอาชีพเกี่ยวกับภาพยนตร์เหมือนกันครับ
ในฐานะทั้งเป็นผู้เบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรคือเสน่ห์ของหนังฮ่องกงที่แบบคนทั่วโลกชื่นชอบ
คือผมว่าในตั้งแต่สมัยเด็กแล้วนะครับเขาจะเป็นเหมือนผู้นำทางด้านการแบบเหมือนฉากอย่างฉากแอคชั่นอย่างเงี้ยครับเขาจะมีแอคชั่นเป็นสไตล์ที่เป็นเจ้าพ่อแล้วก็แบบเหมือนเท่มากในแบบฉบับที่เป็นแบบของเขาเท่านั้นเลยครับเป็นเหมือนแบบอย่างจอห์นวูหรือว่าอย่าง โอ้หลายอย่างอะครับมันก็เลยพอเราดูแล้วเรารู้สึกว่าเออมันเท่นะแล้วก็เป็นสไตล์แบบเราดูปุ๊บเราจะรู้เลยว่านี่เป็นฮ่องกงซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับแบบแอคชั่นในยุคต่อๆมาเรื่อยๆจนผมคิดว่าจนปัจจุบันเนี่ยครับหลายเรื่องก็ยังมีแรงบันดาลใจจากแบบการแอคชั่นสไตล์ฮ่องกงอยู่
ออกแบบนะคะในฐานะคนรุ่นใหม่ขึ้นมาอีกกับการผูกความผูกพันกับหนังฮ่องกง
ก็ของออกแบบจะกลายเป็นอย่างแบบหว่องกาไวจะกลายเป็นเหมือนแบบ
อืม
legend เป็นแบบ iconic ให้เราเป็นแบบ inspiration ให้เรามากกว่าค่ะ เพราะว่าแบบต้องย้อนกลับไปดูหนังเขาจะไม่ได้อยู่ในไทม์ไลน์แบบพี่เต๋ออะไรเงี้ยแต่ว่า
อืมอืมอืม อ๋อ
<laughs> บอกอายุนะพี่เต๋อ
อายุ นะครับอายุ
ขอโทษ
<laughs> ครับผม
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าเราค่อนข้างผูกพันจากการที่แบบเราได้เสพสิ่งเหล่านั้นนะคะเราค่อยๆสะสมมาเลยทำให้เราแบบ
อืม
อยากรู้จักฮ่องกงมากขึ้น แล้วก็ผลงานของแบบ ภาพยนตร์ก็ไม่ได้มีแค่อย่างแบบคนเล็กหมัดเทวดาใช่ไหมกังฟูฮันเซอร์อย่างนั้น
อืม
ดูหนังเรื่องนี้อายุไม่น้อยแล้ว
อะที่แบบ ก็ไม่น้อยแต่ว่าดูหลายรอบมากเลยสนุกมีใครยังไม่เคยดูไม่มีเอาแบบว่าไม่มี
ไม่มีใครเคยดู
อ่ะซีล่ะคะ
<laughs> ครับ
กับหนังฮ่องกงความผูกพันการได้ดูมันซึมซับในตัวเรายังไง
ผมว่า มันมีเสน่ห์ของตัวมันเองครับผมแล้วก็มันมีหลากหลายเรื่องมากจริงๆแบบว่าถ้าใครแบบลงลึกหรืออะไรเราสามารถไปเสพจากบ้านเขาได้เลยอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแต่ละที่มันก็เป็นเสน่ห์มันก็เป็นอุตสาหกรรมหนังแล้วก็มีความแบบ วัฒนธรรมประเพณีของทางเขาอะไรเงี้ยอย่างที่พี่เต๋อบอกว่ามันเหมือนเป็นต้นกำเนิดแห่งการบู๊หรือว่ามันมีเอกลักษณ์ในการศิลปะการต่อสู้อะไรเงี้ยหรือว่ามุมกล้องการถ่ายทำแบบ เจ้าพ่อใช่ไหมพี่เต๋อ
อืม
เออมันเท่นะผมว่ามันเท่แล้วก็แบบมันมีความแบบกังฟูอย่างเงี้ยผมว่ามันก็สนุกอีกแบบหนึ่งฮะ
กับเทศกาลในปีนี้เป็นครั้งที่สองแล้วแฟนๆที่จะมาดูจะ ได้อะไรกลับไปเป็นแรงบันดาล ใจยังไงบ้าง
เราว่าอย่างแรกได้ความหลากหลายเนาะเพราะว่าหนังที่เลือกมาก็ไม่ได้ซ้ำกันทุกเรื่องอะค่ะในหมายถึงว่าใน
อืม หลากหลายมาก ครับ อืม อืม
type ของหนังก็จะมีแบบมีดราม่ามีแอคชั่น
อืม อืม
ใช่ครับ
มีหลายอย่างที่ เรามาดูแล้วมันจะเป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆให้ตัวเราเองด้วย
อืมครับคือในแง่การดูหนังมันก็การได้ดูหนังหลากหลายมันเหมือนเป็นการแบบเติมประสบการณ์ชีวิตนะแล้วก็หลายเรื่องถ้าสมมติว่าคนที่ชอบสายแบบ
อืม
mass mass เนี่ยมันก็จะมีหนังที่แบบเหมือนทำรายได้ถล่มทลายเลยแบบเยอะมากๆซึ่งคนน่าจะชื่นชอบหรือว่าหนังที่เป็นหนังแนวชีวิตหน่อยหรือว่าหนังที่เป็นดราม่าหน่อยก็มีหมดเลยครับก็เลยรู้สึกว่ามาที่เดียวก็เลยคุ้มเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ต้องมาดูฮะ
ให้ฝากหน่อยค่ะว่าจะมีถึงวันไหนยังไงที่
มีตั้งแต่วันที่
มี
นั่นสิ
เทศกาลในครั้งนี้มีกี่วันให้แฟนๆมา
ครับ
มีถึงวันที่25
ดู
ใช่ไหม25ใช่ไหม
อ่ะ
25 สิงหา
ครับ ก็ตั้งแต่วันนี้จนถึง 25 สิงหาคมนะครับก็ลองเช็ครอบเช็คอะไรที่เราแบบรู้สึกว่าเออสะดวกแล้วก็แวะมาดูได้
ขออัปเดตผลงานของแต่ละท่านบ้างอย่างพี่เต๋อ
ครับ อืม
เรียกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตกับการแบบเพื่อด็อกเตอร์ไปเนี่ยการปั้นหุ่น
อ๋ออ๋อ ครับ
เป็นยังไงบ้างทุ่มเทหนักหน่วงแค่ไหน
ก็ทุ่มเทหนักอยู่ครับก็ออกกำลังกายเยอะแล้วก็กินกินดีอยู่ดีอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนครับแล้วก็แต่ว่าช่วงเวลาดีๆมันก็ผ่านไปแล้วครับมันจบไปแล้ว
ปกติพี่กินไม่ดีเหรอ
ปกติก็ไม่ได้เน้นการกินดีมาก
อันนี้คือเป็นร่างทองที่ดีที่สุดในชีวิตเลยไหมคะในตอนนั้น
ครับท้องร่อนไปหมดแล้วครับตอนนี้ไม่เหลือแล้ว
<laughs> ใช้เวลานานไหมคะพี่เต๋อ
ใช่ครับ โอ้4-5 เดือนอยู่ครับประมาณ 4-5 เดือน
อืม กับเส้นเลือดที่มันเผยออกมานี่คือ
ครับ
ต้องถึงขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะ
ครับเส้นเลือดมันตะโกนว่าอยากอาหารเลยครับเพราะว่าเราขาดมันเยอะเส้นเลือดมันอาหารเนี่ยเราก็เลย
อ่า
ครับมันเลยปูดขึ้นมา
ตอนนั้นลดไปเท่าไหร่คะพี่เต๋อ
น้ำหนักไม่ได้ลดไปเยอะครับน้ำหนักลดไปประมาณ2กิโลได้ครับ1 ถึง 2 กิโลแต่ว่าก็เพิ่มกล้ามเนื้อเพิ่มอะไรขึ้นมาครับ
อืม
ด้วยการออกกำลัง
ซีก็เป็นอีกหนึ่งคนที่
ผมแล้วฮะ
ร่างทองก็เราก็ไม่แพ้พี่เต๋อเหมือนกันนะ
โอ้โหพี่เต๋อเล่นเบสฟิตปะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม ผมแพ้ครับแพ้พี่เต๋อช่วงนี้เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเหมือนกันแต่เดี๋ยวว่าจะกลับมาเล่นแล้วครับผมใช่
แต่ละเดี๋ยวตอนนั้นเราปั้นหุ่นที่ ติดซิกแพคตอนนั้นกับพี่เต๋อนี่คือ
โอ้ยอย่างที่บอกว่ามันต้องคุมอาหารมันต้องคุมอาหารจริงๆฮะแล้วก็จะรวดเร็วมากแล้วก็ต้องควบคู่การออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อน
เพื่อโปรเจกต์อะไรไหมคะอย่างพี่เต๋อเขาเพื่อด็อกเตอร์ไคลแม็กเราเพื่ออะไร
ครับ
เดี๋ยวผมก็มีโปรเจกต์ใหญ่ข้ามฟ้าฮะก็เริ่มจะเปิดกล้องแล้วครับผม
อืม
ใช่แล้วก็แฟชั่นต่างๆที่อยากจะทำครับ
ครับ
ก็เลยอาจจะเป็นน้ำจิ้ม
ใช่ฮะเราต้องแบบว่าเอาร่างใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาให้ได้
อ่า
อ่า
ตั้งเป้ายังไงคะซี
ก็เลยกินเยอะไปเลยอ้วนไปเลยดีกว่าฮะ
อ่าเอาไปร่างใหม่ในแบบอ้วนไป
พูดเล่นนะอันนี้พูดเล่น
ร่างใหม่คือ
เลยอ๋อเอออันนี้ดี
ไม่เอาอ้วนไม่เอาอ้วนพี่เอาผอม
อันนี้แปลก
มีซิกแพคมีแบบกล้ามเนื้อชัดอะไรอย่างเงี้ยลีนลีนลีน
อ๋ออ๋อ
ออกแบบยัง
ออกแบบคำอะไร
ออกแบบ
เราแล้วออกแบบอัปเดตผลงานหน่อยเหมือนมีหายหน้าหายตาไปกับผลงานหนัง
อ่ะร่างทองซิออกแบบ
เรา
มีไหม
ยังไงบ้าง
ครับ
ค่ะช่วงนี้ก็โอเคค่ะเรื่อยๆยังไม่ได้เปิดกล้องเรื่องใหม่ค่ะก็ยังมีเวลาเตรียมตัวอีกค่อนข้างเยอะค่ะ
แสดงว่ามีโปรเจกต์ที่
ค่ะมีค่ะ พูดไม่ได้เลยค่ะ
เผย
<laughs> เซ็นค่ะเคยผมแล้ว
นี่เป็นความลับเป็นความลับ
อ๋อมันความลับก็เรียกว่าแฟนๆก็ต้องรอดู
แต่ต้องรบกวนให้รอติดตาม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่ะกล้องนี้นะคะ อ่ะซีจะออกแบบหนึ่งสอง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เกิดอะไรขึ้น
คำอะไรอ่ะมันตลกเหรอ
เออร่างอ้วนเหรอ เป็นร่างที่คนไม่เคยเห็นนะ
จริงๆก็ไปเรื่อยเหมือนกันแหละเต๋อ
โอ้พี่ว่าพี่ไม่ได้ดูแล้วอ่ะ ค่อนข้างจะมั่นใจละ
เริ่มขำทำไมผมคุ้นเหมือนเห็นพี่เต๋อที่เบสฟิต
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เออ
หรือพี่ไปเที่ยว
พี่เบสเล่นบาสกับพี่ แต่พี่ไม่ได้เล่น พี่ไม่ได้เทรนกับเขา
ตอนไหน อ่า
ปลายปีอะจะได้เห็นร่างอ้วน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ